สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มี เรื่องราวข้อมูลดีๆ มาแบ่งปันอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยถึงเรื่อง น้ำหมักครับ น้ำหมักพวกนี้ครับ ได้จากการหมักเศษอาหารในบ้านเราเนี่ยครับที่มันเหลือ ใช้เอ้ยเหลือทิ้งครับ จริงๆเราจะทิ้งไปที่ถังขยะ แต่ว่า เราก็เก็บมาหมัก ใส่ถัง สีน้ำเงินแบบนี้ ถังน้ำเงินวันนี้ซื้อมาก็ประมาณสามร้อย ประมาณสามร้อยบาท ตอนนั้นผมซื้อมาสามร้อยนะครับ ก็มันมีฝาปิดมิดชิดนะครับ ทีนี้ การหมักของเราเนี่ยก็คือจะใช้ เศษอาหาร แล้วก็มีกากน้ำตาลครับเอามาเป็นตัวย่อย ครับ ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนมีสูตรอะไรก็แบ่งปันกันได้นะครับ แต่ผมจะใช้แค่ กากน้ำตาล ก็ อัตราส่วนเนี่ยก็ ผมจะดูว่าเศษอาหารเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็จะใส่กากน้ำตาลลงไปในแต่ละวัน เพราะว่าเราเติม ไอ้พวกเศษอาหารเราอยู่เรื่อยๆนะครับ เราก็ผสมกากน้ำตาลเราไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้มันช่วยย่อย พอ สิ่งที่ได้ครับมันก็จะเป็นน้ำสีดำๆแบบนี้ อันนี้ก็คือเรากรองมาแล้ว กรองไว้สำหรับ ที่จะเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะมีแก๊สมีอะไรนะครับ เราก็เปิดฝาไว้ พอหลังจากที่มันคายแก๊สหมดแล้ว เราก็ ปิดฝาได้ ทานตอนแรกๆนี่ไม่ได้เลยครับนี่ บวมหมดนะครับ เหมือนจะระเบิดนะครับ อันนี้ก็คือ ให้มันคายแก๊สเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมก็จะมา บรรจุ ใส่ขวดใหม่ครับ ให้มันดูสวยงามแล้วก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ อยากได้ ก็คอมเมนต์ มาเลยครับ เดี๋ยวผม เอาไปให้ ถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับ เอาไปให้ได้ครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างที่ผมทำไว้ก็คือ อันนี้ครับ เป็น น้ำหมัก จุลินทรีย์เหมือนกันครับ น้ำหมักสังเคราะห์แสงครับ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงๆ อันนี้มันเหมาะสำหรับที่จะเอาไปผสมน้ำครับ รดน้ำต้นไม้ได้ครับ ฉีดพ่น อัตราส่วนนี้ก็ใช้ ไม่ไม่เยอะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้เท่าไหร่ แต่ว่า ปริมาณการใช้เนี่ย เราก็เจือจางกับน้ำเปล่า แล้วก็ฉีดพ่นที่ ใบไม้ มันจะช่วยให้ ต้นต้นไม้ของคุณเนี่ย มันสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น อ่า โอเค อันนี้ครับก็เลยเรื่องราวดีๆที่เราจะมาแบ่งปัน ว่าในการที่เราจะทิ้งขยะ เปียกลงไปที่ถังขยะเนี่ย มันจะเป็นมลพิษ มันเกิดการเน่าเหม็นอะไรครับ หมักหมมเป็นแหล่งเชื้อโรคนะครับ นี้เราก็ มา ทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับ จะช่วยลด ภาวะโลกร้อน ภาวะขยะล้นเมือง ครับผม คลิปนี้มีแค่นี้ครับ